ต้องไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราย้ำอยู่แล้ว แล้วก็การร่วมรัฐบาลเราก็ย้ำเรื่องนี้พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคก็ตกลงในข้อนี้ว่าเราจะไม่
สำหรับผมผมมีหน้าที่เคาะประตู ให้คุยกันหน่อย ตราบใดที่มันยังไม่หมดเวลาตราบใดที่มันยังไม่สิ้นสุด ผมก็จะเคาะประตูของผมต่อไป
เคยไปบอกกับกรรมาธิการว่าเห็นด้วยกับการนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่ครับ
เหตุผลคืออะไรครับ
คือผมเห็นว่าการนิรโทษกรรมมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการคลี่คลายความขัดแย้งของสังคม ในหลายๆประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเขาก็มีกระบวนการนี้เมื่อมันเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาประเทศไทยนี่มีการนิรโทษกรรมมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในหลายเหตุการณ์ เพียงแต่ว่าของเราเที่ยวนี้ มันทำแยกส่วน หลายประเทศเนี่ย การนิรโทษกรรมเป็นหนึ่งขั้นตอนของทั้งหมด ที่จะคลี่คลายความขัดแย้งซึ่งมันจะมีทั้งการสอบสวนหาข้อเท็จจริง นะครับมีทั้งการยอมรับ ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของแต่ละฝ่ายคืออะไรมีการเยียวยาบรรเทา ความบอบช้ำจากการสูญเสียเยียวยาสภาพจิตใจ แล้วก็มีการนิรโทษกรรม แต่ของเราเนี่ยนะครับความขัดแย้งในตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันมีการทำเรื่องพวกนี้บ้าง แต่มันทำกันเป็นท่อนๆมีการสอบสวนข้อเท็จจริงในหลายเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ปีห้าสองปีห้าสามเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาปีห้าหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรต่างๆเหล่านี้ มีการเยียวยา ผู้สูญเสียบาดเจ็บหรือทุพพลภาพ แล้วก็มีความพยายามในการนิรโทษกรรมพอมันมาเป็นท่อนๆเนี่ย มันก็เลย อาจจะทำให้เกิดภาพที่คนมองว่า มันเป็นการนิรโทษเป็นเรื่องๆเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ไปหรือเปล่า ซึ่งผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่าความขัดแย้งตั้งแต่ยุคปลายของรัฐบาลนายกทักษิณชินวัตรจนถึงขณะนี้มันเป็นผลสืบเนื่องกัน ตั้งแต่กลุ่มคุณสนธิเริ่มออกมาเคลื่อนไหว จนกระทั่งถึงนาทีที่สภานี้กำลังจะพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมในสมัยประชุมหน้า เมื่อเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกัน จึงน่าจะทำให้พรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ มันครอบคลุม ถึงปรากฏการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในทุกยุคตั้งแต่ สี่เจ็ด สี่แปด นะครับมาจนถึง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสาม หกสี่ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงวันที่กฎหมายบังคับใช้ ความผิด ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่มีผู้ต้องคดีความอยู่จำนวนหนึ่งเวลานี้ จึงน่าที่จะรวมในร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนี้เสียด้วย แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้ มันละเอียดอ่อน แล้วมันก็มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ระหว่างความเชื่อทางการเมืองสองข้าง คือข้างหนึ่งที่เขาแบบไม่เอาเลยคุยเรื่องนี้ปั๊บก็หันหลังปิดประตูใส่กันก็มีข้างที่บอกว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นร้อยเต็มร้อย ก็มี ผมเลยเสนอพื้นที่เพื่อให้มีการพูดคุยกันต่อได้ ว่าถ้าจะรวมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ให้พอฟังกันได้พอรับกันได้ ก็กำหนดเงื่อนไขเสีย อาจจะมีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งจะมาจากตุลาการอัยการหรือใดๆก็ออกแบบกันนี่นะครับ แล้วคดีที่เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่น ซึ่งทุกพรรคทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านเห็นชอบกันแล้วว่านิรโทษได้แน่ๆเนี่ยอันเนี้ยว่ากันไปก่อน
อัตโนมัติไปเลย
ให้ไปเลยตามกฎหมาย ส่วนเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองนี่นะครับใครที่ประสงค์จะเข้ากระบวนการ ก็ให้ยื่นเรื่อง เฉพาะกรณีของตัวเองเข้าสู่คณะกรรมการ คณะกรรมการพิจารณาถ้าเห็นชอบว่าควรจะได้รับการนิรโทษกรรมก็มีเงื่อนไขว่าหลังจากนั้นเนี่ย หากไปมีพฤติการ ที่ถูกกล่าวหาหรือดำเนินคดีในข้อหาเดิมอีกไอ้ของเก่าที่ได้รับนิรโทษแล้วเนี่ยมันก็จะต้องกลับมา ผมเสนอเงื่อนไขนี้ทั้งข้างนอกแล้วในที่ประชุมคณะกรรมาธิการซึ่งมีการบันทึกไว้ แล้ว พร้อมกับบอกว่า ถ้าหากใครมีเงื่อนไข ที่มันฟังดูแล้วแข็งแรงกว่า ที่มันชัดเจนรัดกุมและทุกฝ่ายยอมรับกันได้มากกว่าผมไม่ขัดข้องก็เอาตามนั้น ผมไม่ได้หัวเด็ดตีนขาดว่าสิ่งที่ผมเสนอเนี่ยมันจะต้องสำเร็จ แต่ผมเพียงคิดว่าเรื่องนี้มันต้องปรึกษาหารือกันหลายๆฝ่าย ผมก็เที่ยวคุยข้อเสนอนี้นะครับกับหลายภาคส่วน กับท่านนายกเศรษฐาผมก็เคยได้คุย
ครับ
กับท่านนายกแพทองธารขณะนั้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็เคยได้คุย กับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอื่น ผมก็เคยได้คุย คุยด้วยเจตนาว่า ถ้ามันจะมีการนิรโทษกรรมในคดีความทางการเมืองตั้งแต่ปีสี่แปดตั้งแต่กลุ่มพันธมิตรเรื่อยมาเนี่ยนะครับ คือผมพูดบ้านๆนะผมผมว่าต้องช่วยเด็กด้วย คือผู้ต้องคดีความนี้ ในยุคปีหกสาม หกสี่จำนวนไม่น้อย นับอายุกันแล้วถ้าผมมีลูกเร็วหน่อยพวกนี้เป็นลูกผมได้ แล้วบังเอิญว่า ในช่วงเวลาที่เขาเคลื่อนไหวกันอยู่ผมอยู่ในเรือนจำพอดี ผมไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวมาก่อนนะครับ
ตอนนั้นคุณณัฐวุฒิติดเรื่อง
คดีบ้านสี่เสา
บุกบ้านบุกบ้านป่าใช่ไหม
ใช่ครับ ในจังหวะที่อยู่ในเรือนจำ เขาก็จับน้องๆเหล่านี้ เข้ามาออกไปสลับกันเข้าสลับกันออก ผมก็ได้เจอพวกเขา ก็ได้สังเกต พฤติกรรม สังเกตวิถีตัวตน ผมก็พบว่าเอาละเรื่องความคิดทางการเมืองเขาอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างกับใคร มีบางเรื่องที่ผมเข้าใจมีบางเรื่องที่ผมห่วงใยอย่างยิ่งที่เขาเคลื่อนไหวกันนะ แต่ว่า เขายังเป็นเยาวชนนะ คือเอาง่ายๆว่าเขาพวกนี้ก็ยังเป็นเด็ก ที่ อาจจะมีความเร่าร้อนในการแสดงออก อาจจะมีความ อะไรเขาเรียกว่าเข้มข้น ในการกำหนดวิธีคิด แต่ถ้ามันถึงเวลาที่เราจะให้โอกาสกันได้ ถึงเวลาที่เราจะตั้งต้นกันใหม่ ก็ควรจะ
จะรวมไปด้วย
มีพื้นที่ให้กับคนกลุ่มนี้ด้วย เวลาไปพูดคุยเนี่ย ก็พยายามคุยด้วยเหตุด้วยผลใครที่เขาไม่เห็นด้วย ใครที่เขาโต้แย้งหนักๆผมก็ไม่ได้เถียงด้วยนะครับแต่ว่าทำความเข้าใจว่าผมคิดแบบนี้ เพราะเรื่องนี้เป้าหมายของมันคือคลี่คลายความขัดแย้งเมื่อเป้าหมายของมันคือคลี่คลายความขัดแย้งเนี่ยเราไปสร้างความขัดแย้งใหม่ หรือไปสร้างความขัดแย้งเพิ่มไม่ได้
หรือทิ้งของเดิมเอาไว้ไม่เอามารวมมาแก้ไขด้วยเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็คิดว่ามันทำอย่างนั้นก็จะไม่ได้ผล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ให้คิดรวมเป็นแพ็กเกจทั้งหมดตั้งแต่ สี่สิบแปด มาจนถึงปัจจุบันเพราะมันมีที่มาที่ไปไม่ไม่ใช่แยกเป็นเหตุการณ์เสือเหลืองเสือแดงหกสาม หกสี่เยาวชนคนรุ่นใหม่จริงๆแล้วมันมีรากของมันจากความขัดแย้งทางการเมืองทั้งหมดนี่คือสิ่งที่นำเสนอในกรรมาธิการ
ใช่ครับแล้วก็ข้างนอกพูดคุยกับหลายคนหลายกลุ่ม
ก็คุยแบบนี้เหมือนกัน
ผมก็พูดแบบนี้จนปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเมื่อเช้าก่อนมารายการเนี่ย ราย ออนไลน์อีกช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์ผมก็พูดอย่างนี้ครับ
ทีนี้พอคุณณัฐวุฒิยืนยัน วิธีคิดแบบนี้ก็คือรวมนิรโทษหนึ่งจัดอยู่ในกลุ่มนิรโทษแบบมีเงื่อนไข
ครับ
นะเพราะว่าในผลการศึกษาของกรรมาธิการเนี่ยเขาให้มาสามเงื่อนไขสาม
ครับ
สามแนวทาง
อ่า
ไม่นิรโทษเลยนิรโทษแบบมีเงื่อนไขแล้วก็นิรโทษแบบไม่มีเงื่อนไขเลยให้ไปพร้อมกันทั้งหมดเลยคุณณัฐวุฒิก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ว่ามีเงื่อนไขโดยออกแบบผ่านคณะกรรมการว่ากันเป็นคนๆไปถ้าเขาทำผิดเงื่อนไขคดีนั้นย้อนกลับมานะแต่ปรากฏว่าวันอังคารที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมีมติออกมาแล้วให้ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ไปร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประกบ กับร่างของพรรคอื่นๆเพื่อพิจารณาในสมัยประชุมหน้า ไม่ต้องพูดถึง มีเงื่อนไขอะไรเลยไม่เอาเลยหนึ่งหนึ่งสองแล้วคุณณัฐวุฒิกลับมาเป็นที่ปรึกษาของนายกท่านนายกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มันจะขัดแย้งกับจุดยืนของคุณณัฐวุฒิกับสิ่งที่ต้องการเข้ามาขับเคลื่อนไหมครับ
นี่เป็นสิ่งที่ไม่เหนือความคาดหมายนัก ถ้าถามใจผมนะครับให้ประเมินว่า พรรคการเมืองทั้งหลาย ทิศทางการยกมือจะไปทางไหนหรือร่าง ที่ยื่นเข้าสภาจะเป็นแบบไหนเนี่ย ผมก็ประเมินว่าคงจะไม่ได้รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่อย่างที่ผมเรียนอะเรื่องนี้มันต้องค่อยๆคิดค่อยๆคุยกัน เวลาทั้งหมดเท่าที่มีเนี่ยมันใช้เหตุใช้ผลมันแลกเปลี่ยนกันได้ หลายคนเตือนด้วยซ้ำ มึงเดินพูดอยู่แบบนี้ ระวังมึงจะโดนเองก็สักวันหมายถึงคดีเนี่ยครับ ผมบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ได้กำลังพยายามจะสร้างกระแสความเคลื่อนไหวอะไร ผมเพียงพยายามที่จะสร้างกระแสความคิด แล้วก่อนถึงวันที่กฎหมายจะเข้าสภาเนี่ย มันน่าจะหาข้อยุติไปในทางใดทางหนึ่งได้ เมื่อเช้าผู้สื่อข่าวก็ถามผมว่า ประตูมันปิดไปแล้วนี่ ก็ในเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคเขาประกาศท่าทีพรรคเพื่อไทยก็มีมติออกมา ผมบอกสำหรับผมผมมีหน้าที่เคาะประตู ให้คุยกันหน่อย ตราบใดที่มันยังไม่หมดเวลาตราบใดที่มันยังไม่สิ้นสุด ผมก็จะเคาะประตูของผมต่อไปเพราะผมเห็นว่า เอาเข้าจริงๆการนิรโทษกรรม จะรวมหรือไม่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่อย่างไรเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าจบในสภา ที่เดียวได้นะครับ มันต้องประกอบด้วยบริบทแวดล้อมพลังทั้งหลาย ที่อยู่ในภูมิทัศน์ของสังคมไทย ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นการที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้คุยแต่เฉพาะกับคนในสภา ผมอาจจะคุยกับใครต่อใครก็ตามที่จะได้รับฟังอยู่ เพื่อให้ลองนึกกันดูว่าเอาแล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง เราจะนิรโทษกรรมทั้งหมด แล้วก็ให้คนยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง อยู่กับคดีความ อยู่กับการขึ้นโรงขึ้นศาลซึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมตามดูเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนในห้าคดีสิบคดีบางคนในหลายสิบ ตัวผมเองจนถึงนาทีนี้คุณจอร์จผมยังสู้คดีปีห้าหนึ่งห้าสองอยู่เลย นี่เกือบยี่สิบปีมาแล้วนะครับ แล้วคิดดูว่าเด็กหนุ่มเด็กสาวยุคปีหกสาม หกสี่ ถ้าให้เดินไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย เขาอายุจะเกษียณแล้วเผลอๆยังต้องขึ้นศาลอยู่ เพราะมันหลายสิบคดี
นี่บางคนตัดสินใจหลบหนีไปต่างประเทศแล้วด้วย
ก็นั่นแหละครับ เราอยู่ในสังคมที่